สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Superhero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับคลิปนี้เป็นการเดินทางของมหาจอมเวทสูงสุดคนปัจจุบันชายผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นดังนิกฟิวรี่ในเวอร์ชันเวทมนต์เขาคือชายผู้ที่มีฟันไม่ครบสามสิบสองซี่ Wong นั่นเองครับไปดูกันครับว่าเรื่องราวการเดินทางของชายคนนี้ในจักรวาลหนัง MCU จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับคำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ใน MCU หลายเรื่องที่ Wong เดินทางผ่านไปนะครับ Wong เป็นจอมเวทอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นไม่แพ้จอมเวทคนอื่นเลยครับจุดเริ่มต้นของเขานั้นไม่เป็นที่ประจักษ์นักว่าเขาเดินทางเข้ามาเป็นนักเวทได้อย่างไรโดยน่าจะมีความเป็นไปได้ว่า Wong น่าจะเคยเป็นศิษย์ฝึกหัดในอาสมฮ่องกงมาก่อนเหมือนกับที่ไคซิเลียสที่มาจากอาสมลอนดอนมอดูมาจากอาสมนิวยอร์กและแน่นอนครับว่าทั้งสามคนนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ Ancient One ก็ว่าได้โดย Wong ครับจะเป็นจอมเวทสาย Big Data ไม่โดดเด่นไปทางด้านใช้พลังเวทไม่โดดเด่นในการต่อสู้แบบคุกวงในจะเรียกว่าเขาเป็นจอมเวทนักประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ Wong ศึกษาตำรับตำรามาหลายพันเล่มรู้หมดแม้กระทั่งจุดเริ่มต้นของจักรวาลธาตุมณีที่มีความสามารถแตกต่างกันไปและตำนานศาสตร์แห่งเวทมากมายตั้งแต่ผู้เริ่มต้นเรื่องราวเวทมนต์ทั้งหมดนี้อย่างอากามโต Wong ก็ได้ศึกษาเรื่อยมาจนหมดซึ่งต่อมาครับไคซิเลียสหนึ่งในศิษย์ร่วมรุ่นของเขาก็ได้ทำการก่อกบฏขึ้นแยกตัวออกไปตั้งกลุ่มลัทธิของตัวเองแล้วหวนกลับมาโจมตีและขโมยหน้าคัมภีร์คาคิออสโตไปบรรณารักษ์ผู้คอยดูแลห้องสมุดแห่งนี้ถูกสังหารในเหตุการณ์นี้ครับทำให้อาจารย์ Ancient One ได้แต่งตั้งให้ Wong มาเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดแห่งคามาทัสแทนคนที่แล้วและไม่นานครับ Wong ก็ได้พบกับ Doctor Strange ซึ่งการพบกันครั้งแรกดูเหมือนจะไม่สร้างความประทับใจแก่กันสักเท่าไหร่แต่ภายหลังต่อมาครับ Wong ก็ต้องทึ่งในความสามารถของชายคนนี้ Doctor Strange ฉลาดเป็นกฎเรียนรู้เร็วเขาศึกษาหน้าตำรับตำรามากมายและเอามาคืนในเวลาอันรวดเร็ว Wong ทึ่งนิดหน่อยครับที่สเตรนจ์อ่านหนังสือทั้งหมดจนครบในเวลาอันสั้นเขาจึงได้ตัดสินใจให้ Doctor Strange เข้าถึงส่วนที่ลึกของห้องสมุดสถานที่ในระดับอาจารย์ที่จะสามารถเข้ามาใช้งานได้ทว่า Wong อนุญาตคนนอกก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ครับทั้งสองเข้ามาหยิบหนังสือในห้องนี้ Wong พยายามจะแนะนำหนังสือให้กับ Doctor Strange แต่ในระหว่างการสนทนาอยู่ Doctor Strange ก็ได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคัมภีร์คาคิออสโตรและ Doctor Strange ก็เห็นว่ามันมีหน้าของคัมภีร์ที่หายไป Wong จึงได้อธิบายให้สเตรนจ์ฟังว่ามันหายไปก็เพราะว่ากลุ่มซีลอตที่มีผู้นำคือไคซีเลียสเข้ามาขโมยหน้าคัมภีร์ออกไปและได้สังหารบรรณารักษ์คนก่อนด้วยการตัดคออยู่ในห้องสมุดแห่งนี้นั่นเองซึ่งต่อมาก็เป็น Wong นี่แหละครับที่เข้ามาทำหน้าที่แทนชายคนนั้นเขาบอกว่าหนังสือทุกเล่มอยู่ภายใต้การดูแลของเขาและถ้าหากใครพยายามที่จะขโมยหนังสือไป Wong จะไม่เอาไว้แน่โดยการไปฟ้องแม่ให้มาจัดการสเตรนจ์รู้สึกช็อกนิดหน่อยกับคำขู่เอาชีวิตครับแต่เขาก็ไม่คิดที่จะทำตามก่อนจะถามกลับมาว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาหนังสือมาคืนช้าจะมีบทลงโทษอะไรกับเขาหรือเปล่า Wong ที่หน้านิ่งบึงตึงไม่ได้ตอบอะไรและเอาหนังสือไปเก็บไว้ใน shelf เหมือนเดิมครับครั้งต่อมาครับ Doctor Strange ผู้เรียนรู้เร็วเกินกว่าเด็กหน้าห้องคนอื่นๆก็ได้เข้ามาหา Wong อีกครั้งเพื่อมาขอตำราเพิ่มเติมโดยเขานั้นเน้นไปที่ตำราการถอดวิญญาณในการที่จะได้ศึกษาตำรับตำราอื่นๆทั้งวันทั้งคืน Wong ได้บอกว่ามันเป็นตำราขั้นสูงพอสมควรครับและเขาก็ยังไม่อนุญาตให้ใช้งาน Doctor Strange จึงพยายามโน้มน้าวแต่ก็ทำอะไรชายหน้านิ่งคนนี้ไม่ได้และ Doctor Strange ก็ได้กลับไปมือเปล่าครับก่อนที่เขาจะกลับมาในมื้อค่ำขณะที่ Wong กำลังอ่านหนังสืออยู่พร้อมกับฟังเพลงของบียอนเซ่ที่โดนแซวว่าตกเทรนด์ไปก่อนหน้านี้ Doctor Strange ก็ได้เปิดประตูมิติเพื่อที่จะหยิบเอาหนังสือออกไปแม้ว่า Wong จะไม่ได้เห็นว่าสเตรนจ์เป็นคนหยิบหนังสือไปก็ตามแต่เขาก็พอจะเดาได้ว่าใครเป็นคนทำทำให้ Wong ต้องไปฟ้องแม่ Ancient One อีกครั้งถึงการกระทำทั้งหมดให้กับเธอได้รู้ว่า Doctor Strange นั้นเป็นคนหยิบหนังสือออกไปจากห้องสมุดแห่งนี้ Wong ได้แจ้งไปว่า Doctor Strange นั้นเป็นคนใจร้อนในการที่จะศึกษาศาสตร์แห่งเวทมีความอยากรู้อยากเห็นเต็มไปหมดแม้ Wong จะแจ้งเตือนอาจารย์เจ้าสำนักไปแล้วแต่สเตรนจ์ก็ยังไม่ยอมหยุดครับเขามาที่ห้องสมุดอีกครั้งหยิบเอาคัมภีร์คาเกออสโตรมาศึกษาก่อนที่จะทำการเวิร์กช็อปเพราะว่าอุปกรณ์นั้นมีพร้อมอยู่แถวนั้นพอดีด้วยความที่ไม่รู้อะไรและทำเวลาย้อนไปย้อนมาทำให้ Wong และมอโดเลยต้องเข้ามาห้ามเอาไว้เพราะสเตรนจ์กำลังแทรกแซงเวลาจากหน้าตำราของหนังสือเล่มนี้ถึงตอนนี้ครับ Wong ต้องปรับความเข้าใจให้จอมเวทผู้อยากรู้อยากเห็นคนนี้ฟังแล้วว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงขององค์กรของพวกเขามีหน้าที่อะไรกันแน่นานมาแล้วครับมหาจอมเวทท่านแรกนามว่าอากาโมโตได้ก้าวเท้าเข้ามาพิทักษ์โลกสร้างเขตแดนพลังป้องกันอันตรายจากมิติอื่นที่จ้องจะเข้ามาทำลายอากาโมโตได้สร้างเขตพลังขึ้นมาสามที่ยึดโยงกันเอาไว้ตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาสมฮ่องกงอาสมนิวยอร์กและอาสมลอนดอนเขตแดนพลังเหล่านี้จะปกป้องภัยที่เข้ามากลืนกินโลกและเหล่ามหาจอมเวทก็ปกป้องเขตแดนพลังอีกที Wong ได้บอกให้ Doctor Strange รับรู้ว่านี่เป็นหน้าที่ของชาวเราและนอกจากนั้นก็ยังมี Infinity Stone อีกด้วยที่อากาโมโตนำมาพิทักษ์รักษาไว้เหล่าจอมเวทก็ได้ให้คำสัตย์สาบานว่าจะพิทักษ์มณีเม็ดนี้ด้วยเช่นกันทว่าไม่นานครับกลุ่มของไคซิเลียสก็ได้เข้ามาทำลายอาสมลอนดอนลงไปสำเร็จการโจมตีสายฟ้าแลบในครั้งนี้ทำให้ Ancient One ส่ง Wong ไปพิทักษ์อาสมฮ่องกงเอาไว้ ส่วนท่านอาจารย์ก็จะไปเสริมกำลังที่อาสมนิวยอร์ก Wong จึงได้ตรงมาที่นี่ก่อนที่จะทราบภายหลังว่าอาสมนิวยอร์กก็ล่มไปแล้วเช่นกันและท่านอาจารย์ของเขาก็ได้เสียชีวิตไปในการปกป้องอาสมแห่งนั้น Wong และเหล่าจอมเวทที่เหลืออยู่ที่นี่จะเป็นปราการด่านสุดท้ายในการที่จะรักษาเขตแดนพลังปกป้องโลกพวกเขาเตรียมตัวและเตรียมอาวุธเครื่องรางของขลังจัดหนักจัดเต็มมากมายเพื่อต้อนรับการมาของกลุ่มซีลอตทว่าพวกซีลอตมันได้พลังจากจอมท่านดอมามูแห่งมิติมืดแข็งแกร่งกว่าเราจอมเวทของ Wong มากๆ Wong ได้นำกองกำลังของเขาเข้าต่อสู้จนตัวตายถวายชีวิตปกป้องมณีปกป้องโลกใบนี้เขาถูกเสียบทะลุร่างอยู่ตรงนั้นครับก่อนที่ Doctor Strange จะตามมาพร้อมกับดวงตาแห่งอากาโมโตแน่นอนครับว่ามันช้าไปอาสมแห่งนี้ได้ล่มไปแล้วดอมามูกำลังเคลื่อนพิภพของเขาเข้ามาและพร้อมที่จะกลืนกินโลกทั้งใบไปแล้วเมื่อ Doctor Strange เห็นเป็นอย่างนั้นเขาจึงได้เกิดไอเดียเปิดใช้ดวงตาแห่งอากาโมโตย้อนเวลากลับไปก่อนที่อาสมแห่งนี้จะพังลงในขณะที่กำลังย้อนเวลาครับเขาก็ได้เห็น Wong นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น Doctor Strange จึงได้ใช้มณีทำให้ Wong นั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่ Wong กลับมาจากความตายครับ Doctor Strange คิดว่า Wong จะต่อว่าเขาซะอีกที่แทรกแซงเวลาเหมือนครั้งก่อนทว่าครั้งนี้ครับ Wong เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ Doctor Strange ทำลงไปก็เพื่อที่จะปกป้องโลกเขาจึงได้บอกให้ด็อกเตอร์แหกกฎนี้ไปอย่าเพิ่งหยุดจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้งกับกลุ่มของไคซิเลียสครับไม่นาน Doctor Strange ก็ได้ทำการเผด็จศึกซึ่งทำให้ Wong และมอโดคิดว่า Doctor Strange ได้ละทิ้งพวกเขาหนีเอาตัวรอดไปแต่ทว่าไม่ใช่ Doctor Strange ได้เข้าไปเจรจากับดอมามูว่าให้กลับไปซะพร้อมกับนำลัทธิของเอ็งไปด้วยจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงไปได้ด้วยดีครับพวกเขาสามารถขับไล่เจ้าแห่ง Dark Dimension กลับบ้านเก่าไปได้แล้ว Wong ก็ยิ้มได้ครับจากมุกแปลกที่ไม่มีไรหน้าขำสักนิดเลย ทว่าไม่ใช่กับข้าวมอโดครับเขาไม่ได้คิดเหมือนกับ Wong เลยทำให้ Wong ต้องเสียเพื่อนร่วมสำนักเพื่อนร่วมรุ่นกันไปอีกคนแต่ทว่า Wong ก็ได้เพื่อนซี้คนใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิม Doctor Strange ครับที่ก้าวเท้าขึ้นมาเป็นเจ้าอาสมนิวยอร์กนั่นเองการตายของ Ancient One ทำให้ขาดตำแหน่งของมหาจอมเวทสูงสุดและข่าวนี้ก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทุกมุมจักรวาลซึ่งแน่นอนครับดวงตาแห่งอากาโมโตที่ Doctor Strange แขวนเดินไปไหนมาไหนมี Infinity Stone อยู่ในนั้นตอนนี้โลกเปราะบางไปอีกเปราะหนึ่งแล้วครับ Wong และ Doctor Strange จะต้องร่วมมือกันเดบิวต์และเฟ้นหาจอมเวทน้อยใหญ่เข้ามาเสริมทัพอย่างน้อยๆก็เพื่อที่จะปกป้องอาสมทั้งสามในระหว่างที่ไร้ตำแหน่ง Sorcerer Supreme นั่นเองครับพวกเขาทั้งคู่ดูเข้าขากันมากครับฝึกใช้พลังเวทร่วมกันทำ combo ไปมาและใช้ชีวิตลันลาจัดงาน Full Moon Party ในคามาทัสแห่งนี้ทว่า Wong ที่ยังเข้มขรึมในกฎเกณฑ์ก็ถูก Doctor Strange ไล่คาถาอักษราแห่งคอฟคอ ให้ Full Moon Party ในครั้งนี้หายไปในความทรงจำทั้งสองยังคงร่วมงานกันได้ดีครับ Wong แวะเวียนมาเยี่ยม Doctor Strange บ้างเป็นครั้งคราวที่อาสมสาขานิวยอร์กสาขานี้ Wong น่าจะ happy สุดแล้วครับดูจากอาหารการกินที่ Wong นั้นชอบแวะเวียนมากินอยู่ที่นี่ประจำอยู่ที่อื่นคงได้กินแต่ข้าวมันวิญญาณไก่แต่ที่อาสมแห่งนี้ของข้าวของหวานจัดเต็มเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชทูน่าหรือไอติมรสฮักจอมบ้าพลัง
อบรสมิ้นท์ฮักยักษ์เขียวลาวามากกว่า
สองปีต่อมาครับ Wong ก็ได้แวะเวียนมาหา Doctor Strange ตามเคยขณะที่พวกเขากำลังจะออกไปหาของกินกันทันใดนั้นดร.บรูซแบนเนอร์ก็ได้ตกลงมาจากฟากฟ้ายังอาสมแห่งนี้ดร.บรูซมาจากนอกโลกในจักรวาลที่ไกลออกไปครับเขาเลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับจอมเวททั้งสองฟังว่าเกิดอะไรขึ้นภยันตรายครั้งใหม่ครับได้คลืบคลานเข้ามาที่โลกอีกแล้ว Wong และ Doctor Strange ที่มีจรรยาบรรณพิทักษ์โลกอยู่แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดร.บรูซแบนเนอร์ขอให้จอมเวททั้งสองพาไปหาโทนี่สตาร์คที่น่าจะเป็นผู้พิทักษ์คนเดียวที่ยังออนไลน์อยู่ในทีม Avengers ตอนนี้เมื่อพาตัวมาได้ Wong ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้กับดร.บรูซแบนเนอร์และโทนี่สตาร์คได้ฟังเกี่ยวกับข้อมูลของมณี Infinity Stone และการกำเนิดของจักรวาลซึ่งฟังดูยิ่งใหญ่ดีครับโทนี่สตาร์คก็เลยได้เสนอให้ทำลายมณี Infinity Stone แต่ทว่า Wong ก็ได้บอกกับเขาไปว่าตัวเขาและ Doctor Strange ได้ให้คำสัตย์สาบานเอาไว้ว่าจะปกป้องและพิทักษ์มณีด้วยชีวิตของพวกเขาหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มที่จะทะเลาะกันครับเหมือนกับการพบกันครั้งแรกของทีม Avengers และเหล่าจอมเวทจะดูขัดขัดกันบ้างแต่ศัตรูมันก็ไม่เคยรอช้ายาน Q-Ship ได้มาถึงโลกแล้วครับทั้งสองกลุ่มได้รวมตัวกันเดินเข้าหาอีโมนิโมและคอออฟซิเดียนริวล้อของธานอสที่มาตามหามณีต้องบอกเลยว่าการพบกันของสองแก๊งผู้พิทักษ์มีความขิงกันพอสมควรครับแย่งกันจัดการกับศัตรูผู้มาจากนอกโลก Wong ได้โชว์พลังเวทของเขาและทำ combo กับ Doctor Strange ดูเหมือนว่า Wong จะเป็นตัวป่วนพอสมควรครับทำให้อีโมนีมอต้องจัดการจน Wong กระเด็นออกไปหลังจากนั้นเจ้าโมก็ได้เล่นงาน Doctor Strange ได้อย่างง่ายแล้วก็จับตัวไปได้ในที่สุดครับ Wong เลยตรงเข้ามาช่วยไอรอนแมนเปิด portal พาเจ้าคอออฟซิเดียนไปที่ทวีปแอฟริกาแล้ว Wong ก็ได้ทำการปิด portal พร้อมกับตัดแขนของคอออฟซิเดียนมาได้ข้างหนึ่งประตูมิติของเหล่าจอมเวทเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับโทนี่สตาร์คขอบคุณ Wong ที่ช่วยเขาและตอบแทนด้วยการเชิญ Wong ไปงานแต่งของโทนี่ด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้สงบลงครับ Wong สูญเสียเพื่อนซี้ของเขาไปอีกครั้งเพราะ Doctor Strange ถูกจับตัวไปพร้อมกับมณีเขาคงยังไม่มีเวลาให้เสียใจครับเมื่อไร้มณีอินฟินิตี้ให้พิทักษ์ Wong เลยต้องกลับมาพิทักษ์เขตอารามทั้งสามสาขาพลังเวทนี้ไว้เพื่อไม่ให้ผู้ลุกรานจากต่างมิติกล้าก้าวเข้ามาตอนนี้เหลือเพียงแค่เขาเพียงคนเดียวแล้วครับเพราะหลังจากไม่นานที่เขาเสีย Doctor Strange ไป เหตุการณ์ snap ครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นผู้คนหายไปกว่าครึ่งจักรวาล Doctor Strange เองก็ได้หายไปจากเหตุการณ์นี้ด้วยทว่า Wong ยังคงเป็นผู้เหลือรอดครับตอนนี้เขาได้กลายเป็นหัวหอกหัวเดียวให้กับคามาทัสแล้ว หลังจากที่ทุกคนหายไปกันหมด Wong จอมเวทสาย Big Data ในระดับแถวหน้าก็ถูกทาบทามให้ขึ้นมาเป็นมหาจอมเวทผู้ปกครองเหล่าจอมเวททั้งปวงดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่และสูงศักดิ์นะครับแต่ทว่ามันก็ต้องแลกมากับงานการสายปกครองที่ต้องทำให้ทุกคนนั้นปรองดองกันในวันที่ผู้คนหายไปครึ่งโลกแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันครับว่า Wong เป็นมหาจอมเวทได้ดีแค่ไหนแต่เท่าที่ผมเห็น Wong เป็นผู้นำที่ดีพอสมควรเลยครับบริหารจัดการเหล่าจอมเวทแถมยังสร้าง connection กับเหล่าฮีโร่กลุ่มอื่นๆได้ดีอีกด้วยเพื่อช่วยแก้ปัญหาในยามวิกฤตเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Avengers ที่ยังเหลือรอดบางคนนายพลแห่งวากันดาหรือสิ่งมีชีวิตหน้าขนพูดได้รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่มีพลังในระดับ cosmic อย่างกัปตันมาเวลในยามวิกฤตเช่นนี้พวกเขาต้องรวมกันแม้ว่าบางครั้ง Wong จะไม่ได้ไปร่วมประชุมในโต๊ะประชุมใหญ่เพราะต้องบอกเลยว่าตำแหน่งมหาจอมเวทเองก็ยุ่งพอสมควรอยู่แล้วต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรตั้งแต่เรื่องปัดกวาดเช็ดถูบริหารเขตอารามทั้งสามพร้อมทั้งเฝ้าระวังภัยอันตรายต่างๆแต่ connection ของเขาก็ไม่เคยขาดหายครับ Wong แวะเวียนไปเที่ยวเรียนในห้องแลบแกมมาของดอกเตอร์บรูซเป็นครั้งคราวและได้รู้จักกับ Abomination ที่ถูกจับขังอยู่ในแลบแห่งนี้จนเวลาได้ล่วงเลยมาถึงห้าปีครับในวันที่ Doctor Strange กลับมา Wong ก็ได้รับการติดต่อทันทีให้เรียกรวมไพร่พลไปยัง Avenger Headquarter ซึ่ง Wong ที่อยู่ในตำแหน่งมหาจอมเวทก็จัดการตามสั่งครับเขาสั่งรวบรวมจอมเวททั่วทั้งสารทิศไปยังที่นั่นต้องบอกเลยว่า Wong จัดทัพมามากมายและยิ่งใหญ่มากๆแต่ Doctor Strange ก็คิดว่านี่มันยังเยอะไม่พอ Wong ที่ไม่ได้เปิด portal เรียกจอมเวทมาเท่านั้นเขายังให้เหล่าจอมเวทของเขาเปิดประตูมิติไปยังที่อื่นเรียกเหล่าฮีโร่จากทั่วทุกมุมจักรวาลมาที่นี่ด้วยรวมไปถึงแม่มดแดงแรงฤทธิ์ที่เข้ามาเกือบจะพิชิตธานอสได้แต่ก็ต้องถูกธานอสสั่งยิงระเบิดปูพรมไปซะก่อนซึ่ง Wong ที่อยู่ในกลางสมรภูมิครับก็ได้สั่งให้เหล่ามหาจอมเวทคนอื่นๆสร้างโล่พลังป้องกันแรงระเบิดเอาไว้ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดมากมายกัปตันมาเวลเข้ามาพลิกสถานการณ์ทำลายยานเซนเทเรียนทูลงไปได้และในที่สุดการต่อสู้ก็สิ้นสุดลงครับหลังจากที่โทนี่ สตาร์คหรือไอรอนแมนได้ทำการแย่งมณีทั้งหกเม็ดจากธานอสได้และได้สั่งสลายให้พวกธานอสอันตรธานหายไปพวกเขาสามารถกู้โลกได้อีกครั้งไม่สิกู้จักรวาลได้อีกครั้งครับแม้จะกินเวลาไปถึงห้าปี และตัวของ Wong เองก็ได้ผ่านบททดสอบต่างๆในช่วงนั้นมาได้ดีแถมตอนนี้เขายังได้เพื่อนซี้ของเขาอย่าง Doctor Strange กลับมาเหมือนเดิมสองสัปดาห์ต่อมาครับทั้งสองได้มาร่วมงานศพของโทนี่ สตาร์คที่บ้านของเขาอาลัยและเชิดชูในการเสียสละให้กับชายคนนี้ผู้ที่กลายเป็นตำนานผู้พิทักษ์จักรวาลแห่งนี้นั่นเองหนึ่งปีต่อมาครับหลังจากที่โลกและจักรวาลกลับมาเป็นเวอร์ชั่นปกติและ Wong ก็ได้เพื่อนซี้ของเขากลับมาเคียงข้างซึ่งงานบริหารในฐานะจอมเวทสูงสุดมันก็คงจะปวดหัวบ้างอะเนาะ Wong เลยพา Abomination มาซ้อมมือหน่อยที่มาเก๊าใน Golden Dagger Club ของซูเซหลิงน้องสาวของชางชีเขาได้เข้าร่วมการต่อสู้ในคู่บิ๊กแมตช์ศึกมหาจอมเวท วี เอส สิ่งมีชีวิตที่น่าสะอิดสะเอียน Abomination นั่นเองตอนแรกเหมือนว่า Wong จะเสียเปรียบพอสมควรครับแต่ในท้ายที่สุดเขาก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้หลังจากนั้น Wong และ Abomination ก็ได้กลับไปยังที่พักแล้วก็พาสิ่งมีชีวิตยักษ์ตัวนี้กลับไปยังห้องแลบของดอกเตอร์บูสอีกครั้งซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นไม่นานมากนะครับชางชีก็ได้รับแหวนต่อจากพ่อของเขาแล้วสามารถเปิดใช้งานโหมดโคตรโหดจัดการกับปีศาจ Devourer in Darkness ลงไปได้ซึ่งการเปิดโหมดโคตรโหดในครั้งนี้ทำให้วงแหวนได้ทำการปล่อยสัญญาณบางสิ่งบางอย่างออกมาทำให้ Wong ที่กำลังร้องคาราโอเกะอยู่ที่คามาทัสเฮ้ยไม่ใช่กำลังกรรมฐานอยู่ที่คามาทัสก็ตรวจพบเจอสัญญาณบางอย่างที่ปล่อยออกมาจากวงแหวนครับ Wong จึงได้ตรงมาหาชางชีที่บาร์แห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโกก่อนที่จะพาตัวกลับมาที่คามาทัสจากนั้น Wong ก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูไม่ว่าจะเป็นดร.บลูสคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วและแครอลแดนเวอร์ Avenger ที่หนึ่งผู้ท่องอวกาศมานานแสนนานที่ Wong ต้องเชิญมาก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองไม่เคยพบเห็นวัตถุชิ้นโบราณนี้มาก่อนมันไม่ใช่อาวุธเวทไม่มีการลงอาคมเอาไว้และไม่ใช่ของที่มีอยู่บนโลกและนอกโลกเองแครอลก็ confirm ว่าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเหมือนกันผู้ถือครองคนก่อนครอบครองมันมากว่าพันปีแต่กำไลทั้งสิบวงนี้พวกเขาสันนิษฐานว่ามันมีอายุเยอะกว่านั้นมากสุดท้ายก็ไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยครับรู้แค่ว่ามันกำลังส่งสัญญาณออกไปที่ไหนสักที่เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ Wong จึงได้บอกกับชางชีเชิงชักชวนว่าเตรียมตัวให้พร้อมกับอะไรก็ตามที่จะตามมาก่อนที่จะชวนกันไป relax ในห้องคาราโอเกะร้องเพลง Hotel California หวังว่าห้องคาราโอเกะแห่งนี้คงไม่อยู่ในคามาทัสนะครับ ต่อจากนั้นไม่นานครับ สไปเดอร์แมนหนึ่งในฮีโร่ที่ติดสอยห้อยตามไปกู้โลกถึงนอกอวกาศเคียงข้างกับฮีโร่รุ่นใหญ่อย่างไอรอนแมนและ Doctor Strange ก็ได้ถูกเปิดเผยตัวตนขึ้นมา ให้คนทั้งโลกได้รู้จักกับใบหน้าที่แท้จริงของฮีโร่สายแว้นคนนี้โดยการแฉของมิสเตริโอนั่นเองแน่นอนครับว่า Wong เองก็รู้ถึงข่าวนี้และไม่นานครับปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้ก็ได้ตรงมาที่อาสมสาขานิวยอร์กเพื่อขอความช่วยเหลือดูเหมือนว่า Wong จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพอสมควรครับแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยนานนักเพราะติดภารกิจหลายอย่างและเห็นถึงความยากลำบากของปีเตอร์ Wong จึงได้ให้อนุญาตให้ Doctor Strange ช่วยเหลือด้วยคาถาแทรกแซงความเป็นจริงที่พวกเขาเองก็มีความรู้เพียงแค่ครึ่งเดียวอักษราแห่งครอบคอครับเป็นคาถาที่จะช่วยให้ผู้คนลืมว่าสไปเดอร์แมนคือปีเตอร์ปาร์เกอร์มันอันตรายพอสมควรเลยทีเดียวครับแต่ว่า Wong ก็อนุญาตในแบบที่ไม่เป็นทางการเขาขอทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นละกันหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็พลวันปั่นป่วนขึ้นมาทันทีเลยครับพิภพพิสดารมีรอยแตกเกิดขึ้นมามากมายมันได้เชื่อมต่อเข้าไว้ด้วยกันในจักรวาลหลักและผู้คนจากจักรวาลอื่นก็หลุดเข้ามากันอย่างมากมายทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับ Doctor Strange จึงรีบแก้ไขเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนหากจอมเวทสูงสุดอย่าง Wong รู้เข้า Doctor Strange ต้องโดนเฉ่งหนักแน่ซึ่งในช่วงท้ายของ No Way Home ครับดูเหมือนว่า Wong จะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้แต่เมื่อ Doctor Strange ไล่คาถาฉบับแก้ไขทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้อันตรธานหายไปจากความทรงจำของ Wong นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการเดินทางของชายผู้ที่มีฟันไม่ครบสามสิบสองซี่ Wong นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าการเดินทางของเขาดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่ทว่าสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูขึ้นมาเป็นมหาจอมเวทสูงสุดเฉยเลยและดูเหมือนว่าเขาจะยังทำหน้าที่ได้ดีซะด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการเดินทางของเขายังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้แน่นอนเร็วๆนี้เราจะได้เจอกับเขาแน่ๆใน Doctor Strange ภาคที่สองและคาดว่าเราน่าจะได้เห็นเขาในอีกเรื่องอื่นๆต่อไปอีกมากมายเลยทีเดียวครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับการเดินทางของชายคนนี้คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันแล้วครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ